ไปค่ะทุกคน วันนี้น้องโทนี่จะพาไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์ที่กรุงเทพค่ะ ไปเลยค่ะ ตามน้องไปเลย เข้าไป สัตว์ตัวแรกที่เจอก็คือ นกค่ะทุกคน นกอะไรไม่รู้แม่จำชื่อไม่ได้ ถ้าใครจำ ถ้าใครรู้จัก คอมเมนต์ให้แม่หน่อยนะ แม่จำไม่ได้เหมือนกัน อยู่ตรงโน้นนะคะ ตัวที่เป็นสีๆอะค่ะ หลายๆสีอะค่ะทุกคน ร้องเสียงดังนะคะเนี่ยตัวเนี้ย ต่อไปก็จะไปดูจระเข้ค่ะ น้องเห็นน้องตื่นเต้นนะคะ ทั้งกลัวทั้งก็ตื่นเต้น จระเข้อยู่ตรงน้ำนู้นนะคะ นอนอยู่ตรงน้ำอะค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ โทนี่เห็นแล้ว โทนี่ก็จะทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น ต่อไปก็จะไปเป็นอ่าแมวน้ำค่ะทุกคน กำลังโชว์เลย กำลังเต้นโชว์อย่างเมามันเลย ตัวนี้น่ารักมากเลย แม่ชอบมากเลย คือเขาเก่ง อืม ตัวนู้นตัว ตัวโตสุด มาเต้นโชว์ นี่ก็กำลังเต้นโชว์กันใหญ่เลย เด็กๆก็ชอบมากเลย เก่งมาก ต่อไปก็จะไปดูยีราฟค่ะ ศาลาเลี้ยงยีราฟ ตามน้องโทนี่ไปได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องโทนี่จะพาไปดูยีราฟคอยาวกันนะคะ เดินเข้าไปเลยครับ ถึงแล้วค่ะทุกคน ยีราฟคอยาว มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวคอยาวๆ สูงๆทั้งนั้นเลย น้องก็ชอบมากเลย อันนี้คือให้อาหารยีราฟนะคะทุกคน น้องก็ทั้งอยากให้ทั้งกลัว <laughs> ยีราฟเกือบไม่ได้กินอาหารซะละ กลัว <laughs> แต่ก็ได้กินอยู่ค่ะ ให้อาหารยีราฟเสร็จ ให้อาหารคนค่ะทีนี้ทุกคน น้องอยากกินไอติมยีราฟ แม่ก็เลยซื้อให้หนึ่งถ้วย แต่ก็กินได้นิดเดียวเองค่ะ ไม่สมกับที่อยากได้เลย ต่อไปก็จะไปดูปลาโลมาค่ะทุกคน ปลาโลมากำลังแสดง นี่คือครั้งแรกที่โทนี่ไปดูปลาโลมา แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเห็นเป็นครั้งแรกเห็นแต่ในทีวีไม่เคยเห็นของตัวจริงๆเลย อันนี้คือตัวจริงเลย คือแบบตื่นเต้นมากเลย นี่คือกำลังแสดงค่ะทุกคน เห็นไหมคะ กำลังว่ายแสดงใส่แว่นตาว่ายแสดงเลย จบแล้วค่ะทุกคน วันนี้น้องโทนี่ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูคลิปของน้องโทนี่ ไว้โอกาสหน้าได้ดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ